สวงก็ใจจีบเด้น้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้ว นางฟ้าของอ้าย
แม่อัคคีมาทำพิษให้จากหอนนอเมียงบ้าน
มาฮอดก็เอาเลยเดะเดะนี่
และทรมานเอาเหลือให้บ่มีวันได้พักผ่อนละมือนี่แห้งอาวรณ์คิดถึงตอนออกลูกน้อย ฟังเสียงไห้ฟังเสียงไห้แม่นใส่หู อดสู่แห้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่น้องเอ๋ย ตกมาในมือนี้ปทุมมาใจบ้อนบี คิดฮอดพี่จุลมณี คิดไปมาพุ่นพี่คิดฮอดเจ้าลูกแพ้พี่ต้นสวัสดีค่ะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย
เมื่อยก็เศร้ากันละ
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายสนมเอ้ยป่านนี้ลูกของเฮาสิเป็นตายร้ายดีจั่งใดก็บ่ฮู้
ท่านยังมาอยู่
อ้าวกำลังสิขึ้น เสียงแหบมากค่ะ ไปเข้าห้องอัดมาเสียงแบบหายเลย
ฝากผลงานเพลงหน่อย เมื่อวานไปเข้าห้องอัดมา
สวัสดีค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้าห้องอัดเรียบร้อยนะคะ กุลสไต
กุลสตรีกุลสไตล์
ล์หัวใจหมอลำ
เออสิมากุลสตรีอิหยังอยู่นี่เออ
อันถ่าย MV มืออื่นค่ะ
ถ่ายอยู่ไสบัด
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ทีมงานอ่าน้ำเพชรเรานี่บ่
ใช่ครับ
ผู้ใดไปเป็นพระเอกนางเอกให้
โอเค
น่าน่าจะเป็นการถ่ายเหมือนของน้องชมพู่อะค่ะ
โอ
ถ่าย
้
แบบอยู่ในสตู
ถ่ายซิงค์ ถ่ายซิงค์ในสตู
อ๋อ
มาเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำสืบสาน
ยังบ่เคยฟังไก่อยู่
สืบสานวัฒ สืบสานวัฒนธรรม
บ่ทันได้เพิ่นบ่ทันปล่อยแต่ว่าอ้ายได้ยินแล้วเมื่อคืนบอสโจมาเปิดสู่ฟัง
พอไหมคะ
เพราะโอ้ยคนสวยร้องยังไงก็เพราะอยู่แล้วสำหรับน้องอ๋อมแอ๋มนะครับเมื่อวานนี้
พี่เคไม่คิดถึงน้องเหรอ ไม่เจอกันตั้งหนึ่งวันเนี่ย
ไม่คิดถึงได้ไงนี่กำลังจะพูดอยู่ว่าเมื่อวานไม่เจอน่ะใจแทบขาด
หมู
อืม
ใจแทบขาด <laughs> ไอไอแล้วใส่หัวเหมือนผุ่น
เป็นหยังอะ
จริงไหมพี่ฮอตดี้มันคือเรื่องจริงหรือเรื่อง
อ้ายจ่มหาน้องเบิดมื้อเดะเมื่อวาน
บ่ผมปวดหัว ผมถ่ายคลิปหลายโพดนะ
บ่อ้ายจ่มหาน้องเบิดมื้อแม่นบ่เมื่อวานอื้อโลดเป็นหยังเดี๋ยวนี้มันสิตายบ่อื้อโลด
แม่นตัว
เออนั่นนั่น ใจจะขาดแล้วเอ้ยบ่แม่นเพลงนี้ติ
ว่า
คนละเพลง
ล่ำทางอีพอวีรพงษ์มา
โอ้ลำลำไอ้กาเต้นก้อนทำนองกาเต้นก้อน
กาเต้นก่อนให้แน่
เออนะเอา
กาเต้นก่อนให้พี่แน่นางคันเขาภูเขาเตยเลยลวง
มันลำพื้นด้วย
ลำพื้นพูดก็ลำพื้นกาเต้นก่อนสีพันดอนสับ
ขี้เดียว
หือคีย์นี่ล่ะคีย์แคนเรานี่แหละ
อืมหมูสูง
นางนางคันเขาภูเขาเตยแค่นี้แหละ หนูก็อยากได้เหมือนกันแหม หนูก็อยากได้เหมือนกันแหม ยังไม่ได้กดนะคะ กดทายให้น้องหน่อย
กดให้น้องก่อนพี่น้อง เอ้า
นางคันเขาภูเขาเตยเลยลวงนางคันเขาภูเขาเตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละตะวะไซดังสังเสียนเลียนผู้เลียนก่อการกีบละมีประดับประดอกไม้ผู้มาลาบ้านคงบ้านบ้าน ดอกตางบานวังปลายยางมีบานเบยโบกดอกบานแก้มการบาน เป็นทันผู้เรียนละกันเป็นละยมบาน เป็นทันผู้เรียนละกันเป็นละยมละสุมูดวงเกตแก้วผู้หอมละกุ้งกินกะดันดัน ดุงดันดัน ดุงดันเดินล่วงไปสาลิงเห็นไหมท้องเทพกันนิกา ลิงเห็นไหมท้องเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบละบ้านเชยชมไปก็จังว่าเที่ยวสอกใส่ละบุษบาบันบางในไผกวงละมีดวงดอกนี้ดอกจำปีดอกซ้อนซ้อนพัวดอกดวงดวง ดอกไม้ในป่ามาลาหอมก็จังว่าจอมแพงนางสียางเดินต้นใหญ่พอเข้าแล้วเดินไปสะเดียงเดียง เดียงเดียงกะเดียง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 กะเดียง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 นี่ผู้น้อยกำเกียงเดินเลียงแกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อยอ่อนแอนละกวยแข้งแข้งพี่กระดิกองคุลีก่อนก็อ่อนแขนแขนฟอน
ลุนตูละลุละลุนทุยลุนตูละลุละลุนทุยตั้ง แต่กีละมาสีกันท่าตั้ง แต่กีละมาสีกันข้าอด
กรอะไรอะยังไม่เคยได้ยินเลยกรด้นสดอีกแล้วเหรอ
เอาไหมฉันน่ะ
ฮะ
รุ่นทูละดูละรุนทุยเออรุ่นทูละดูละรุนทุยตั้ง แต่กีมาสีกันข้าตั้ง แต่กีมาสีกันข้าพวก เด็กน้อยพากันไปจอบปึงละพอถึงมือเศร้าละตาต่อสู่คุณรุนทูระดูระรุนทุยอะรุนทูระดูระรุนทุยเอ้ยเมื่อยเด้อ
มวนเฉยเลยมวน
เอานะ
บ่เคยได้เป่าลำพื้น
เออ
พอบักตูนเบิกตาต่อก็มุง
เออพ่อพ่อบักซีดบุ๊บฉันตัว อืมป๊าดอีหล่านะครับนางเอกของเฮามาความสามารถ
ไม่ ไม่เจอน้องหลายวันเป็นยังไงบ้าง
คณะ คิดฮอด ใจสิลาตีฟู
ไม่เจอตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
แม่นเพราะว่า <coughs> เมื่อวานนี่ก็เห็นกับสวัสดีแม่แอลบงปะโอนโอ้ยแม่ใหญ่
เว้ย
โอ้ยบ่แม่น
มีไข่มุกด้วยอ่
เฮา
ว่าเป็นว่าอย่าขอไปเล็กน้อย
ะ
เฮามันก็สมกันนั่นล่ะเฒ่า
เออกะวางสั่นเนี่ย
อืม
มวยถูกคู่อีกแล้ว
เจ้ามือข่อยไม่ใหญ่เฮ็ดหยัง
อืมเอา
ลำก็คือลำน้ำกันอยู่
ละ
หือ
ลำสิ่งน้ำกันน่ะ
เออนั่น <laughs> บ่แม่นมันก็ธรรมดาแหล้วข้อยบ่มีคู่ข้อยคู่กับเจ้าเขาสิเอาเด็กน้อยมาคู่ข้อยมันก็บ่แม่น
แม่นบ่มันจมกันแล้วแม่นบ่
เขาสิว่าผ่าผู้เยาว์ตัวแม่
โอ๊ยน่ะหล่าบ่เว้าหยังก็ให้เกียรติแม่เพิ่นแหน่
บ่ยอมรับเด้บ่อยากยอมรับว่าเจ้าของ
เอาบ่มันบ่แม่นเดะอั่น
โอ้ดู
ความหมาย
ดูแม่ลุงสียังสาวอยู่เลย
ความ อ้าวไม่ได้ว่าแก่ๆนะ
เนี่ยก็พูดแล้วเนี่ย
แก
พูดไปแล้ว
เบิ่งได้แล้วหุ่นแม่น่ะ
แม่น
หุ่นยังกับสาวอายุสิบหกเนี่ย
นั่น
สาวสิบหกยังอายเลยแม่
เจ้าเชื่อบ่เมื่อกี้น้องบ่ได้เว้าจั่งซี้
ว่าหยังว่าหยัง
น้องน้องเด้อ
ว่ามา
น้องบ่ได้เว้าจั่งซี้เจ้าเชื่อ
หนูพูดแบบนี้
เออนั่น
แอบปาก
เอาไปไสล่ะหมอแคนข้อยเดี๋ยวให้มันไปกินน้ำจักบาทก่อน อัน มาดิมาดิเอาตัวลักถ่ายติ
รักทายเติ่งเดิน
แอบถ่ายห่า
ได้ยิน
แอบ
พี่ฮอต
ข่าวว่า
ถ่าย
ดี้ได้กี่คลิปแล้วน่ะ
สองร้อยคลิปแล้วมื้อนี้
แอบถ่ายฮะ
ฮะ
ได้หกคลิปแล้ววันนี้เต็มที่เลย
เออ เวลาไปเอาน้ำมากินไป
ว่าได้สิ
น้ำบักหลาดน่ะสิกินอิหยังร้านแม่น่ะเดี๋ยวพ่อไปจ่ายให้
อยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้
มีร้านน้ำบอก
ใช่
ร้านน้ำมาบอก
น้องแอมออมแอมไปกินไป เดี๋ยวพี่เลี้ยง คาเป่าแคนรุนทูระรุระรุนทุย ฮะ เอ้า หนูเมื่อกี้รดน้ำอยู่นี่ไปไหนลูก ละเมื่อกี้รดน้ำอยู่นี่ไปไสลูก
มีบ้านแต่หันร้อยหกสิบแยก
ฮะ เอิ้นเอิ้นเพิ่นมา
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีครับ
ป๊าด
อ่ามีแต่คุณ
มีแต่ศิลปินดาวรุ่ง
ดาวรุ่งน้องใหม่ไต่ดาว
ใช่ดาว
มีแต่น้องใหม่
ดาวรุ่งพุ่งเข้าศาลาเลย สวัสดีครับ ดาวรุ่งพุ่งเข้าศาลา
อันนี้อันนี้ดาวอะไรคะ
ดาวอังคาร
โอ้ยสิมาดาวอังคารใช่อยู่นี่ยังมาจับมันสิแตกหมู่บ้าน
มานะ
หมู่บ้านนี่ไปแข่งซิกแพคกันโอ้
ถ้าต้นน้ำ
พี่เปากินอะไรอ่ะ
มาไม่ทันมานะต้องเป็นคนพูดเลย
ชาเขียว
ชาเขียวหยังคือเป็นจั่งซั้น
ชาเขียว ลดชาเขียวลดน้ำหนัก
มันไม่ใช่
มันบ่ได้ลดน้ำหนักอย่างเดียวมันเฮ็ดให้บ่มีสิวพร้อม
อันนี้ ไม่ใช่
อืมเป็นแบบสุขภาพเลย
แม่นแต่กี้สิวพี่เต็มหน้าพี่นั่น
มันไม่ใช่น้องเชื่ออ้าย ไม่ใช่
ป้าดออนซ่อน
ปสิเว้าหลายก็สิว่าขายของอีกแล้วบ่ได้ขายได้ซื้อมากิน
ออนซ่อนดาวลูก
บ่แม่นกะ
วันนี้ล่ำส่งเลยครับ
กัญชาปั่นคักๆนี่ล่ะ
ก็แม่นครับก็สิวมันบ่มีแหมก็เลยกิน
เข้าไปข้างในเดี๋ยวเรียกมา
แน่ต้องซื้อและล่ะ
เดี๋ยวเรียกมา
ไม่ได้ขายดิ
บ่ได้ขายเพิ่นฝาก
เหยียบมากก็พ่อยางไปอันใดเสียเลย
พี่ฝากเพิ่นซื้อมา
เราเดินไปไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์เราโดนฉาก
ลองก่อน แล้วกินขนม
เดี๋ยวแกก็มาเราอยู่นี่กัน
ยังไงก็เฮาอยู่
ไม่หยังกัน
ให้น้อง
อันกินขนมลงท้องในผู้ใดพาล่ำก็ว่า นี่ดิ
แมนครับ
อืม
ไผอะ
มันเป็นก่อนล่ำในโบสถ์ในฉากแหม
มีอีหลีติ
มี
เอาวัดจังไดก็วัดจังไดก็
ได้กับว่าเสียว่าเป็น
อันนั้นเดฉากที่เขาเบียร์ดี
เออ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 แมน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 ล่ำบังได
สูงน้อง
ฉากที่เขาไปเป็น
มานาล่ำติเอาล่ำมึงเดี๋ยวลูก
กันจังซี่
เอาล่ำไหมลูก
บอกเขาเอาก่อนหนึ่งเราบอกให้เขาล้ำก่อนหนึ่ง
เอาล่ำไหมลูก
เอาเลย
แล้วกินขนมลงท้อง
ผมยังไม่ได้ซ้อมก่อนนี้ผมซ้อมแต่ว่าผมซ้อมก่อนหนึ่งมา
โอ้เอาลองเบิ่งก่อนนี่เบิ่ง
เอาไอ้ให้เบิ่งเลย
เออเอา
เสียงคนลือซากล่องทั่วท้องถิ่นดอกไทยแล
เอาไอ้เปิดที่นาดิ
นด์ ว่าผลงานบ่มีถอยสมขาท้องพันล้าน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคา เพิ่นเว้าว่า โจยมมนินนำพาพัฒนาเด้อพี่น้อง แฟนฟังเจ้าให้ส่งเสริมเดละแฟนโอ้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 ยนั่นละนะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นกรกลาง
ก้อนกลาง
ก่อนในบทน่ะคือกินขนมลงท้องลองเบิ่ง
นมลุงทอง
บ่ได้
คือหนังทรมาน
ใส่มันเป็นจังไดเด้อ
ยังลองอยู่น่ะ
ทะย่างกูนลำเร็ว
นี่ดิเพิ่นก็เขียนให้อยู่นี่ แล้วกินขนมลงท้อง
เอาไอ้พวกว่าจะตำเอาได้ปะเนี่ย
คือเจ็บหน่วงทรมาน
ๆแบบนี้เลยครับ
หูตาลายบ่เห็นหยัง มาสร้างเป็นแนวนี้
เดี๋ยวนั่นของใครอะคะพี่เปาน่ะ
อาการนี้บ่เคอาการมีบ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮานอวันนี้มาเป็นต่าง
โอ๊ย
พ่อแม่เอ้ยหูบ่นอลูกสี่คนเจ้าดินเฮหองอิหยัง
ดีๆว่าดีๆว่าดี
อิหยังเสมือนอิหยังนี่
สเมนกายครับ
อันนี้สำเนียงแขก
เสมียนกาย แล้วกินขนมลงท้อง คือเจ็บหน่วงทรมานเออเออเออหูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนวนี้ อาการมีบ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮาหนอ วันนี้มาเป็นต่างพ่อแม่เอ๋ยหูบ่นอลูกสี่คนเจ้าดินห้อง เจ้าดินเฮห้องสะเมียนกาย
ๆอุ้ยมันบ่เหม็นเนาะ
เหม็น
เป็นไงบ้าง
ว่ามีเหม็นไงคุณนะ
เดี๋ยวเป็นอะไร
เป็นบีกนะโอ้
เหม็นวิกโอ้ยเมื่อยเดียววะ
ดังว่ามาดิ
เอาไป
คืออยู่ได้คือมือเบสอยู่คือมือเบสเอาไปไหมคือมือเบสวงซิล
จุ๊บซิวกัน
มันมันลำบ่ได้คือพ่อเพิ่นบอกดอก
ปิดคลิปนี่ให้หนูก่อน
ได้ได้ละติ
ได้แล้วคลิปหนึงอะปิดให้หนูแน่
มีลืมข้าวหันคลิปไปทางนั้นบ่ถูกต้องเด้นี่ เอาขอบคุณพี่น้องคือกันล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทีมงานอันนี้ลาเอมี่เอมเอมี่เอมี่เม็กซิมวะเอมี่เพชรบันแพงนะครับ อันนั้นน้องชูใจเพชรบันแพง อันนั้นน้อง
ซันเดย์เป็นวันแพง
น้องเสน่ห์เพชรบันแพงอันน้องเอกราชสุวรรณภูมิบ่แมนบ่แมน
เปียวเอกราชครับ
เออเปียวเอกราชอันนี้น้อง
อาจูครับ
อาจูนะครับ อันนี้นี่
ขวัญครับ
ขวัญเขา
ขวัญชายาง
ขวัญชยาง
ขวัญชยางกูล
ขวัญธิดาครับ
สวัสดีครับน้องเปาครับ
โอ้
น้องยังกับน้องอังเปาครับน้องอังเปาครับ
น้องเข็ม
สวัสดีครับ
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณน้องๆครับ
น้องมั่วครับ
อืมคือเด้งไหนวะฮะคือเด้งไหนวะเออน้องงัวพันนะมีพออันนี้พอหาหามุมให้ได้ลูก
ครับ
แมน
เออมันบ่เห็นมุม
บ่ว่าไทยบ้างทั้งเนี่ยบักลานาแลไหม
นี่ก็แล้วคือเอา
บ่เหลี่ยมขึ้นอยู่ เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับพอกันคลิปต่อไปครับฝากกดแชร์กดไลค์ครับ พี่น้องวันที่โอ้ยที่กลมไปยังตำเนี่ย วันที่ 14 ปล่อยเพลงของน้องชมเอ้ยบ่แมนวันที่ 14 เปิดวงนะครับ วันที่ 11 ปล่อยเพลงของน้องชมพู่14 เปิดวงเสด็จแบนวันที่ 18 นะครับ ปล่อยเพลงหักสาวข้าวแม่ 23 ปิดวงสามเอ้ยเปิด เปิดวงสาวดอยเพชรบนแพงพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องยินดีมีแห่งสวัสดีครับ
ตัวเล็กมากกางเกง.